สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะรับบทเป็นเด็กหนึ่งวันนะคะ มาดูกันว่า เราจะทำอะไรกันบ้างในวันนี้นะคะ ไปกันเลย โอ้สไลเดอร์ เราจะไปเล่นสไลเดอร์กันค่ะ ไปกันเลย จะลงแล้วนะตื่นเต้น อ้าวถึงแล้ว โอ้โห สนุกสุดๆไปเลย จะไปทางไหนดีเนี่ยเรา เดินเดินเดิน เริ่มจะเมื่อยละ ไปยังไงต่อดีเรา นั่งรถเข็นดีไหม รถเข็นดีกว่า ไปกันเลย ลุย นั่งรถเข็นละ เฮ้ย ข้างหน้านั่นอะไรนั่น คอกม้าใช่ไหม โห อยากขี่ม้าไปดีกว่า ขี่ม้าดีกว่า ตัวไหนดีนะ ตัวนี้แล้วกัน กระโดดเลย เบื่อละ ไปดีกว่า อากาศทำไมมันร้อนอย่างนี้เนี่ย โห เป็นลม อ้วกไปอีกที เฮ้ย ข้างหน้าอะไรนั่น สระว่ายน้ำ ไปเล่นน้ำดีกว่า กระโดดเลย โหเย็นชื่นใจ สบาย เข้าบ้านดีกว่า ไปแล้ว เขาวงกตแล้วเนี่ย จะเข้าไปเขาวงกตแล้วนะ โอ้โห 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 ทางซับซ้อนมาก จะลงแล้วนะ ไปแล้ว โห สูงมาก หัวทิ่มไปเลยทีเดียว หลุม มาโผล่ที่ไหนเนี่ยเรา โอ้โห ของเล่นเยอะแยะเลย จะเล่นอะไรดี เฮ้ย นี่มันเครื่องชงนมนี่ สักขวดแล้วกัน กำลังหิวพอดีเลย มัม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 โอ้ มัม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  ชื่นใจอิ่มแล้ว ไปไหนต่อดี พี่จะพาหนูไปไหนเนี่ย หนูจะเล่นของเล่น วิ่งเบาๆได้ไหมเนี่ย กลัวตกเนี่ย แล้วทำไมฉันต้องมานั่งหน้ากระโปรงรถด้วยเนี่ย ฉันจะตกไหมอะ จะพาฉันไปที่ไหนกันเนี่ย โอ้โห ร้านเสริมสวยเหรอ ทำอะไรดีเนี่ย เปลี่ยนสีผมดีไหม เอาสีอะไรดีนะ สีนี้แล้วกัน
นอนต้องมีให้อยู่
แต่งหน้าด้วย เอาแบบไหนดี เอาสวยๆเลยนะ โอเค สวยละ ไปต่อได้ เสื้อผ้าเหรอ ใส่ชุดเดิมนี่แหละ ดีละ ออกไปข้างนอกดีกว่า หาตัวช่วยก่อนนะ เมื่อยขามากเลยเนี่ย ชนไปหนึ่งที ฉันว่าฉันเริ่มหิวแล้วแหละ หาอะไรกินดีกว่า ไปในครัว มีคนป้อนข้าวด้วยแหละ อิ่มละ พอกินเสร็จก็ บอดขึ้นมาทันทีเลย ขอตัวเข้าห้องน้ำแป๊บนะ จับฉันทำไม นี่มาถึงเวลาอาบน้ำอีกแล้วเหรอ ฉันยังไม่อยากอาบน้ำเลย อย่านะ แต่ก็ดีเหมือนกัน ทำให้ตัวสะอาดไปอีก ฉันอยากได้ลูกโป่ง ฉันเอาละนะ หนึ่งลูก ปล่อยฉันเถอะนะ ฉันหิวแล้ว จะไปหาอะไรกิน ทำเค้กดีกว่า เอารูปอะไรดี หัวใจนี่แหละ วงกลม หัวใจ สีชมพูแล้วกัน แล้วก็ใส่อะไรดีนะ หัวใจอีก โอเค ได้ละ หนึ่งชิ้น มัมๆเลยนะ ฝีมือเรานี่ก็อร่อยไม่เบาเลยนะ เหมือนจะไม่อิ่ม เอาอีกสักชิ้นแล้วกัน วงกลมนะ แล้วก็ เอาสีอะไรดีนะ สีนี้แล้วกัน เรนโบว์สวยมาก โอเค ได้ละ เรียบร้อย หนึ่งชิ้น กินแล้วนะ อร่อยเหมือนเดิม สำหรับวันนี้ภารกิจของเราเป็นเด็กหนึ่งวันก็จบแล้ว เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามพวกเราด้วยนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย